สวัสดีค่ะ วันนี้ไวไวพามาชมไวไวเผาถ่าน <laughs> สูตรไวไวสไตล์บ้านๆ ไม่เหมือนบ้านเขาจริงๆนะ เนี่ยไวไวจะ มันจะมีตอไม้นะคะตอรากไม้ที่ติดกับพื้นแล้วยึดไม่ออกเพราะว่ามันถมเนาะ ไวไวก็จะมาเผา เผาแล้วไวไวก็จะใช้น้ำดับโดยที่ไม่ต้องใช้ดินเลย เพราะอะไรเพราะเราไม่มีแรงจะไปขุดดินเนาะ เพราะพื้นผิวดินของไวไวตรงนี้มันจะเป็นก้อนหินเนาะเพราะว่าเราเอามาถม เราซื้อดินเข้ามาถมแล้วมันจะมีก้อนหินผสมมา มันขุดไม่ได้นะคะ บริเวณบ้านไวไวมันน้อยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ทุ่งนานะคะ ทีนี้ไวไวจะมาทำยังไง เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน เนี่ยไวไวดับแล้วนะ มีขันน้ำด้วย นี่ นี่ เนี่ย ไวไวจะดับเอานะคะ ไวไวจะทำพอใช้นะคะ ไวไวไม่ได้ทำเป็นธุรกิจเนาะ เดี๋ยว ไวไวใส่ถุงมือก่อนนะ จะพาเก็บถ่านนะ อันนี้สูตรไวไวเด้อ ไปชมเข้ามาแล้ว แต่ทีนี้เราไม่มีเหมือนเขาเนาะทำไม่ได้เหมือนเขา เราก็เอาเท่าที่เรามีเนาะ อันนี้ไวไวจะจะดับเอานะ เอาน้ำดับ เอาน้ำดับแทนเนาะ นี่ไวไวก็จะได้อยู่นะ นี่ไง พอดับแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นภาชนะที่เราใส่ อ่ะ เราก็จะเก็บแล้วนะ เนี่ย ก็จะได้ถ่านแล้วนะ ถ้าไปซื้อเขาก็หลายตังค์นะคะ อ่า นี่ไง เราดับเอานะคะ เพราะว่าเรา เราไปดูเขาแล้วเขาจะเป็นธุรกิจด้วยเนาะ ของเราก็แค่ใช้ นี่นะคะ พอไวดับแล้ว ไวเผาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ นี่ ก็เก็บเอา เอาไปใช้ได้ แก๊สแพงมากนะคะ ห้าร้อยกว่าบาทที่นี่นะคะ ไวๆก็ ทำ นี่ก็เก็บ เก็บได้ เก็บได้ ใช้ได้ นี่ เอาออกจากตรงนี้ไปเราก็จะไปผึ่ง ที่จริงก็แห้งแล้วนะคะ แห้งแล้ว มันก็จะมีอะไรผสมไปด้วยเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ไหม้เองเนาะ นี่ สูตรไวๆนะครับ ไม่ต้องลอกเลียนแบบ แต่ถ้าลอกเลียนก็ได้นะ ถ้าเรามีถ่าน หรือว่าถ้าเรามีไม้เศษเนาะ เราก็เผา เผาให้เขา อ่า สุกๆหน่อย เราก็เอาน้ำไปดับ โดยที่ไม่ต้องใช้ขุดดินให้มันเหนื่อยแรงอีก แบบนึง เพราะว่าเราใช้เอามาใช้เองนะคะ ทุกคนก็คงจะมีไม้เศษที่บ้านนั่นแหละ นะ ไม่เกี่ยวกับพื้นที่ที่ อยู่ในตัวเมืองเนาะ อันนี้คิดว่าอยู่ที่ชนบท <laughs> สูตรไวๆอ่ะ มีฝาอะไรมาด้วยเนาะ นี่ แล้วก็กลับมาอีก นี่ไง ได้เยอะเลยนะ อันนี้มันไม่สุกไม่เป็นไร เราใช้ได้ เพราะว่าเรา เรามีหม้อดำเนาะ นี่ก้อนมาเริ่มเลย เห็นไหม นี่ไง โห สุกแล้วนะ อืม เราทำใช้เราทำใช้ นะคะ นะคะ ไวๆมองไม่เห็นภาพนะคะเพราะว่าแดดเขา เขาไม่ไม่ แดดเขาจะ มองไม่เห็นหน้ากล้องเลยนะคะก็จะสุ่มนะคะถ้าภาพออกมาไม่ดูดียังไงก็กราบขออภัยนะคะ เพราะว่าไวๆรู้สึกว่าจะโต้มาทางนี้เนาะ โต้โต้เขาเรียกว่าอะไรอ่า ชนแสงหรือว่า ปะทะแสงอะไรเนาะ นี่นี่อ่ะเก็บ ใกล้เกินไปไหมโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแค่ให้รู้ว่าทำอะไรนี่ตอนนี้เขากำลังจะซึมเข้าไปในเนื้อนะคะดูดิคะ โอ้ยวายซูมไม่ได้นะเพราะว่ามือ อ่ะ นี่ไงโอ้ยไม่มองไม่เห็นภาพเลยเนาะ เนี่ย แล้วไฟก็จะดับนะคะ เนี่ยเนื้อเขากำลังจะกินไหม้แล้วนะตัวนี้จะเป็นถ่านเนาะ เดี๋ยวเคาะดูตึ้งอุ้ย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 จะล้มแล้วนี่นี่จะสุกแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสุกแล้วสุกแล้วนี่นี่ไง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  ไว้ใช้น้ำดับแล้วนี่ไงมันจะได้แล้วนะ พอจะเป็นเนื้อแตกแบบนี้แสดงว่าเนื้อถ่านไฟเขาไหม้เข้าไปข้างในแล้วนะคะตัวนี้กำลังควันอยู่นะคะ อืมใช้ได้ ก็ปล่อยให้เขาไหม้ก่อนแล้วเราก็จะมาดับอีกทีนึงนะคะ นี่เราก็เคี่ยวมาอันนี้มีก้อนก้อนอันนี้ก้อนหินก้อนดินไหม้นะคะโยนทิ้งไปเลย แล้วก็จะเก็บแต่ถ่านเนาะ อืม นี่ไง นี่ไง เนี่ยนี่คือทำใช้ นะคะไม่ใช่ธุรกิจเนาะ นี่เราจะใช้นำไม้ที่เรามีอยู่ มาทำให้เป็นประโยชน์เนาะ นี่นะคะ ไปดูเข้ามาเราก็ต้องมาเรียนรู้เนาะ ปรับ ในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เราทำไม่ได้เหมือนเขาไปซะทุกอย่างเราก็มาประยุกต์ใช้ นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นการทุ่นค่าใช้จ่ายได้เนาะในการที่เราต้องไม่ต้องไปซื้อเขา นี่ก็ได้หลายวันนะคะได้หลายมื้อเนาะ อยู่บ้านบ้านเราอย่างนี้เราก็ต้องใช้ถ่าน อาศัยแก๊สห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยโห แล้วไปเอายากด้วยนะคะแก๊สเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปปุ๊บในร้านค้าเนี่ย แล้วแต่เขาจะมาส่งนะคะส่งที่ร้านนะคะอันนี้เราจะทำเป็นเชื้อก็ได้ อ่าไม่เป็นไร ทุกอย่างมีค่าทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกอย่างที่ซื้อมาเป็นเงินเนาะ นี่ ถ้าเราไปซื้อเขาเขาไม่ให้ฟรีนะคะ เราต้องซื้อเขา โน่นกองมาเริ่มเลย วายวายได้เยอะเลยนะคะวันนี้โอโดดอุแดดนี่อันนี้ไม่มันมันไม่สุกแล้วก็โอเคเราทำเป็นเชื้อทีหลัง นี่ นี่ เดี๋ยวเราก็เคาะนะคะนี่เคาะนี่คือสุกแล้วนะคะแต่ก็คงได้เป็นบางส่วนเนาะแยกไปก่อนนี่เรามาเอาก่อน เรามาเก็บตรงนี้ก่อน เห็นไหม ได้เยอะเลย เพราะเราดับแล้ว ไม่ร้อนไหมคะ ไม่ร้อน ไม่ร้อน เราไม่ต้องถมดินให้เหนื่อย เราใช้น้ำดับ แล้วเราก็ไปผึ่งให้แห้ง นะครับ นะคะ เสียงเบา อาจจะเบาเนาะ เพราะมันไวไม่มีไมค์เนาะ ดูจากภาพประกอบเอาก็แล้วกันนะคะ นี่ ได้เยอะเลย ได้หลายเวลาด้วยนะ ทำกับข้าวเนี่ย อืม นี่ยังไม่ นี่ ยังไม่เคาะ นี่นี่นี่เคาะแล้วนะ นี่นี่นี่ไง นี่ไง โอ้ โชว์เลย โชว์เลย ไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเราดับแล้ว ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ไวๆเริ่ม เริ่ม เริ่มจุดไฟในประมาณ อ่า หกโมง หกโมงเช้าเนาะ หกโมงเช้า หกโมงเช้า นี่ไง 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 เห็นไหม เห็นไหม นี่ถ่านทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นไม้ตะเคียนนะคะ ที่เป็นรากไม้สมัยที่ อ่า เอาไปทำสวนถาดนะคะ ที่ ที่โรงเรียนเนาะ ทีนี้ โอ้ย อันนี้เด็กเขาจะมาแก้ เอา เอามาแก้รอแก้ ติดรอติดมอสออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บไว้ แต่ทีนี้มัน มันฝังดินไง นี่ ตัวนี้เอาขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องเผาอย่างนี้แหละ เราจะค่อยๆทำให้มันโล่งๆที่สะอาด ยังมีหลายตอนะคะ ยังมีหลายตอมากนะคะ ที่ ที่เราต้องการที่จะ อ่า เอาออกจากพื้นที่นี้เนาะ มันรกนะคะ มันรกมาก เพราะว่าไวๆไม่มีใคร ยกออกให้เนาะ อันนี้จะเป็นลำต้นของ เอ่อ ต้นโมกนะคะ ก็จะออกจากตัวเขาว่าจะถมตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้น้ำท่วม เวลาน้ำขังแล้วมันน้ำจะไหลลงมารวมกันนะคะ ประโยชน์ใช้สอยไม่มี เราก็จะทำให้มันเป็นประโยชน์เนาะ ตรงนี้มันไม่ขึ้นเลยเนาะ เดี๋ยวเอาไม้มาสะเดาะก่อน เอ้าไม้หาย อ๋อ นี่ไงไม้ กล้องก็เอียงนะครับ กล้องก็เอียงนะครับ นี่ โอ้ นี่ไง ออกมาละ ออกมาแล้วเห็นไหม เห็นไหม ออกมาแล้ว ค่อยๆออกมานะคะ จะเคาะ โอ้ โอ้โห หล่นไปหมดแล้ว โอ้ เนี่ย สูตรไวๆนะคะ <laughs> เท่ไหม นี่ แล้วก็ดึงออกมาเลย กวาดออกมาเลย เขาดับแล้ว ไม่ร้อนนะคะ นี่ แล้วก็ค่อยๆออกมา เกลี่ยออกมานะคะ เดี๋ยวก็มาเก็บใส่ นี่ไว้ ได้เยอะเลย อุ้ย ไม้ตะเคียนนะคะ ไม้ตะเคียน แม่นางตะเคียนคงไม่มาตามหลอกหลอนหรอกนะ เพราะอยู่ที่นี่ อยู่ตรงนี้ตั้งเป็นสิบสิบปีแล้วนะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ เพียงแต่เราหาโอกาสและหาเวลาที่จะมาสะสางไม่ได้เนาะ เยอะมาก เยอะมาก ได้เยอะเลย เห็นไหม ก็รอให้เขาไหม้ก่อนบ่ายๆค่อยจะได้มาเคาะอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เราจะไม่ใช้น้ำดับนะคะ เพราะว่าเราดับไปแล้ว ส่วนตัวนี้เราก็จะเคาะนะคะ เราจะเคาะนะ อืม สำเร็จ ตัวนี้เก็บไม่หมดเลยนะ ยังเก็บไม่หมดเลย นี่เห็นไหม นี่เราก็เขี่ยวมาเลย อ่ะ โห อ่ะ มอม มอมไม่หมดละ นี่ไง นี่ นี่ได้เยอะเลยเนาะ เห็นไหม เต็มเลย เต็มกำมังเลย เก็บให้หมด เก็บให้หมดนะคะ รอให้เขาไหม้ตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาเก็บอีกทีนึง นี่ก็จะได้แล้ว ถ่านหุงต้ม ใช้สอยในครัวเรือนนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชม ไว้ขอถอดถุงมือก่อน เดี๋ยวจะปิด ปิดโทรศัพท์เนาะ ขอบคุณนะคะ นี่ไง น้ำล้างมือ นุ่ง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  นี่ พอแก้สถานการณ์ได้ ขอบคุณนะคะที่รับชม